สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องวันดีๆนะคะ วันนี้แอดมี พิธีการขึ้นบ้านใหม่แบบโบราณอีสานนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นการขึ้นบ้านใหม่ของญาติแอดเองนะคะ พอดีว่าแอดได้มีโอกาสไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ ปกติงานแบบนี้แอดจะไม่ค่อยได้ ไป คลุกคลีหรือไปไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า แอดอยากถ่ายทอด ประเพณีหรือพิธีโบราณนะคะ มาให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาได้รู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของที่ เตรียมนะขึ้นบ้าน แล้วก็ก่อนที่เราจะขึ้นบ้านใหม่นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเย็นเราจะมีการไหว้พระแม่ธรณีแบบนี้นะคะ แบบโบราณที่คนเฒ่าคนแก่ไหว้นะคะ แล้วเราก็จะเตรียมขันห้านะคะ สำหรับ ใช้ ในการขึ้นบ้านใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของที่เราเตรียมไว้ข้างในบ้านนะคะ มีถ้วยมีชามถ้วยชามนามกรอะไรต่างๆ มีเครื่องครัวนะคะ ที่ไว้สำหรับ เหมือนมีในบ้านขึ้นบ้านนะคะ มีที่นอนที่นอนอันนี้ไว้สำหรับ การขึ้นบ้านเข้ามาแล้วก็จะมานอนทำพิธีข้างในบ้านนะคะ ก็เตรียมไว้รอแบบนี้นะคะ ข้างนอกก็จะมี อันนี้ก็จะเป็น ใบตองรองก้อนหินก้อนอิฐนะคะ เพื่อที่จะ ไว้ล้างเท้าพราหมณ์และคนแก่ที่มาทำพิธีนะคะ เรามาเริ่ม พิธีกันเลยนะคะ พิธีนี้ก็ เราก็จะมี การหาบการอะไรมีไม้กวาดกวาดสิ่งไม่ดีออกไปกวาดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีร่มมี ผ้าห่มมอนมุ้งนะคะ เหมือนกับการอพยพของคนโบราณนะคะ เหมือนเป็นการอุปโลกเหมือนเราอพยพมาจากที่อื่น แล้วมาเจอบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ดีที่อยู่แล้วร่มเย็น น่าอยู่นะคะ ก็เป็นเหมือนการอุปโลกขึ้นมานะคะ ทุกคน เพราะว่าจากที่แอดดูแอดฟังก็น่าจะประมาณนี้นะคะ จากคำพูดที่คนเฒ่าคนแก่สนทนากันเป็นพิธีกรรมนะคะ อันนี้ก็เป็นพิธีกรรมโบราณของคนอีสานนะคะ ที่ ทำกันมาตั้งแต่ช้านานนะคะ อันนี้เราก็จะวนเดินวนรอบบ้าน3รอบนะคะ เป็นเคล็ดนะคะ ก็ แอดก็ไม่รู้ว่าเป็นเคล็ดยังไงนะคะ แต่ส่วนมากการวนอะไรต่างๆ ก็จะประมาณ3รอบนะคะ เหมือนกับการนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็มีแต่เครือญาตินะคะ มาทำการขึ้นบ้านใหม่ บางบ้านนะคะ ขึ้นบ้านช่วง 3-4 โมงเย็นนะคะ วันนี้พรุ่งนี้ก็ มีการทำบุญเลี้ยงพระนะคะ แต่บางคนก็จะขึ้นบ้านเลยไม่ได้ทำบุญนะคะ เอาไว้มีเงินมีอะไรอย่างนี้ เราก็ค่อยมาทำบุญเลี้ยงพระได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จะเอาฤกษ์งามยามดีวันที่ดีนะคะ ทำการขึ้นบ้านอยู่บ้านก่อนนะคะ แล้วเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะเข้าบ้านนะคะ ก็เป็นการสนทนากันระหว่าง เหมือนหัวหน้าหมู่บ้านผู้นำที่อพยพมา พาลูกบ้านมาเจอนะคะ แล้วก็ได้มาถามว่าบ้านนี้ มาขออยู่ได้ไหมเขาก็จะถามนะคะว่า ได้อะไรมาได้ความสุขได้ความร่มรื่นได้อะไรได้ของกินของอยากอะไรเยอะแยะมากมาย ความอุดมสมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ ที่ยืนสนทนากัน การถ่ายทอดแบบนี้นะคะ คนเฒ่าคนแก่เขาก็จะถ่ายทอดเป็นรุ่นๆไปนะคะทุกคน เราก็เริ่มแก่เริ่มอะไรเราก็เริ่มศึกษาเผื่อคนรุ่นหลังนะคะ จะได้ ไม่สูญหายนะคะ ประเพณีแบบนี้ แต่ก็จะตกทอดเป็นรุ่นๆไปนะคะสำหรับลูกหลาน อันนี้เราก็จะขนของเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ขนของที่เหมือนที่เรามาเจอที่อพยพที่ขนมานะคะ อันนี้ก็จะมาวางไว้ หลังจากนี้เราก็จะไปทำพิธีในห้องนอนนะคะ เป็นการเอาเครื่องรางของขลังเอาวัตถุมงคลเอาพระเอาอะไรที่ ถือมานะคะ พระพุทธรูปนะคะ ไปไว้ในบ้าน ไปไว้ในห้องนอนนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ในการทำพิธี อันนี้พอเรา จะทำพิธีข้างในบ้านนะคะ เราก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็ใช้ในการทำพิธีนะคะ แล้วพอเราทำพิธีเสร็จเราก็ถึงขนของขนอะไรเข้ามาอยู่ได้ตามปกตินะคะ อันนี้ก็จะเริ่มทำพิธีมงคลแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นการ ต่อห้อยวัตถุมงคล เป็นเคล็ดลับเป็นคาถาของ คนแก่นะคะ ที่ท่าน ได้ทำได้สืบทอดมานะคะ จริงๆครั้งนี้ก็ เป็น ครั้งที่แอดได้มาสัมผัสจริงๆนะคะ ทุกครั้งก็ไปก็ ปกตินะคะ ก็ไปร่วมงานไม่ได้อะไรมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หลังจากนั้นพอสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการ นอน เหมือนประมาณว่าเรามาอยู่บ้านหลังนี้แล้วเรามานอนเราจะฝันดีไหม จะอยู่เย็นเป็นสุขไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีการสมมุตินะคะ อาจจะทำเป็นเสียงไก่ขัน มีไก่ขัน มีอะไรปลุกตอนเช้าตื่นมานะคะ ก็จะทำนายทายทัก มีการ แปลความฝัน มีการอวยพร นะคะ สำหรับเจ้าของบ้านอันนี้ก็จะเป็นการ แปลความฝันนะคะ ว่าฝันดีไหม ฝันเห็นอะไรนะคะ ก็จะมีคนบอกนะคะ บางคนก็พูดไม่เป็นนะคะ อันนี้ก็ เป็นการรับพรอวยพรจาก พราหมณ์จริงๆ ก็บางคนก็จะเป็นพราหมณ์นะคะ มามีผูกแขนสู่ขวัญอะไรด้วยนะคะ พอเสร็จจากพิธีข้างในนะคะ ก็จะมาทำการผูกแขนเจ้าของบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นพิธีย่อๆนะคะ คือทำ ตามความสะดวกความง่ายแบบเรียบง่ายนะคะ ไม่ได้ ใช้ตัวอะไรนะคะ บางบ้านนี่ ขึ้นบ้านจะมีการหาบเงินหาบทองนะคะ ใหญ่โต มีแบบ เครื่องครัวอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ทองเป็นทองจริงๆนะคะ มาหาบเงินเป็นเงินเป็นแหนบเป็นแหนบนะคะ อันนั้นก็ สำหรับคนที่เขามีเงินเนาะสำหรับเราชาวบ้านธรรมดาแล้วก็แบบเรียบง่ายนะคะ สำหรับเครือญาติไม่มีอะไร ยุ่งยากเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ ขึ้นบ้านเสร็จก็มีการกินข้าวสังสรรค์กัน พูดคุยกัน ตามบรรดาเครือญาติของเรานะคะ ทุกคน ประเพณีก็ถือว่าเป็นประเพณีโบราณที่ เด็กๆหนุ่มสาววัยรุ่นควร ศึกษาไว้นะคะ เพื่อถ่ายทอดเพื่อ ทำต่อคนรุ่นเก่านะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราท่านก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะคะ ต่อไปภายภาคหน้าเราก็จะเป็นคนสืบสานสืบทอดนะคะ ขอแค่เราทำตามประเพณีคือมันเป็นความเชื่อนะคะ อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำนะคะ ฤกษ์งามยามดีเราก็ไปหา จากพระจากเจ้าท่านก็หาให้นะคะ หรือว่าเราอยากเอาความสะดวกความสบายใจก็ให้พระท่านมาเจิมบ้านเจิมอะไรให้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มี ความรู้ดีๆนะคะ มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะคะ ยังไงก็ใครมีเคล็ดลับดีๆก็มาถ่ายทอดได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ